รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ BGFC Fanclub Special ครับ
สวัสดีครับ พบกับรายการ BGFC Fanclub Special นะครับ วันนี้ผมอยู่ที่สนามของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รังสิตนะครับ ก็เป็นแมตช์ ที พี แอล นะครับ เป็นนัดแรกในเลกที่สองนะครับของ บี จี ของเรานะครับ ก็ออกมาเยือนอินซีเพื่อนตำรวจนะครับ ก็วันนี้ทีมเราก็ค่อนข้างพร้อมนะครับ ก็คิดว่าน่าจะเก็บ สาม แต้มได้แน่นอนนะครับ ถ้าฝนไม่ตกซะก่อนนะครับ แล้วก็สนามนี้นี่ทีมเรายังไม่เคยในอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยยังไม่ได้มาลองสนามจริงเลยนะครับ เนื่องจากมีปัญหาทางด้านของสภาพสนามเล็กน้อยนะครับ แต่วันนี้กองเชียร์เราก็มั่นใจมากขนกันมาจาก ปทุมธานีกันเยอะมากนะครับ รวมถึงแฟน บี จี แถบรังสิตนะครับ แล้วก็ในตัวเมืองนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าบรรยากาศการแข่งขันจะเป็นยังไงนะครับ และพวกเราจะมีความสุขกันมากแค่ไหนครับ กับสามแต้มที่เรากำลังจะได้มาครับ
เรียกเขาไป กวักมือเรียก
ครับครึ่งแรกครึ่งแรกจบลงไปแล้วนะครับ ก็ เป็นทางด้านของทีมเจ้าบ้านนะครับอินทรีเพื่อนตำรวจนะครับนำ BGFC อยู่ สามประตูต่อศูนย์นะครับ ก็ รูปเกมก็อย่างที่อย่างที่ทราบสกอร์กันนะครับ ก็รูปเกมเป็นแบบนั้นครับ ก็ทีมเราค่อนข้างฝืดนิดนึงนะครับ วันนี้ไม่รู้ว่าเป็นเพราะสาเหตุอะไรนะครับ สำหรับสนามสำหรับสนามก็ไม่ไม่ถือกับแย่มากนะครับ
แต่ฟอร์ม
แต่คงเป็นเป็นเป็นที่ เทคนิคของทีมเรานั่นเองนะครับ อาจจะไปแพ้เขานะครับ เขาเตรียมทีมมาดีมาก โดยเฉพาะเบอร์ สิบเอ็ด ตัวใหม่ของอินทรีเพื่อนตำรวจครับ เขาเพิ่งย้ายมาจาก เอส ซี จี สมุทรสงครามนะครับ ไม่บอกว่าใครแล้วกัน เดี๋ยวไปติดตามดูกันเอาเองนะครับ แต่ใบ้ให้ว่าคนนี้นี่ มีฉายาว่าศูนย์หน้ากระดูกยุงนะครับ คือโดนปัดนิดปัดหน่อยนี่นอนเลยครับ ก็เดี๋ยววันนี้ขออนุญาตไม่สัมภาษณ์แฟนบอลก็แล้วกันนะครับ ไม่มีกำลังใจ
จะโดนด่า
เดี๋ยวมาชมไฮไลท์ครึ่งหลังต่อดีกว่าว่าเป็นยังไงครับ
เน่เน่เน่ โอเคโอเค
เจ็บง่ายกว่าจานบอยอีก
The team of green and white, the team of green and white. We are the team of the team of green and white, the team of green and white, the team of green and white. The number one, B G F C ปทุมธานี B G F C We come to cheer, B G F C We come to cheer ปทุมธานี B G F C. We are the team of the team of green and white, the team of green and white, the team of green and white. We are the team of the team of green and white, the team of green and white, the team of green and white.